ทีนี้เราก็ เอาโฟมใส่เนาะ โฟมใส่
มีด้วยเหรอ
นี่ไงโฟม
เอาบะ
โอเค
มีโฟมนำเนาะ เอาบะ มีสบู่ยาสีฟันพร้อม
นี่ไงมียาสีฟันให้ด้วยนะคะ
มีผ้าเช็ดให้นำนี้
มีคอเกตให้ด้วยนะคะ
ยูมีผ้าเช็ดนำนี้
มีสีนี่ไง
ยูมาเองเหรอ
ใช่
เขามีฟองน้ำให้อยู่ได้อยู่ ฮะเดฮะ โอ้โห ยูเต็มเลย ยูปิดซะก่อน
อืม
โฟมน่ะ
ยูกดให้หน่อย
กดตรงไหน
กดนี่นี่นี่ตรงนี้ปุ่มแดงๆเนี่ย กดเลย
นี่นะ
เงินจะหมดก่อน โอเค ทีนี้ก็ลอง
เรือสองบาทแล้วนะ
เดี๋ยวค่อย
เรือ
เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำล้างไง
เรือสองบาท
ใช่
เออ
ทีนี้ก็แล้วก็เหลือเป็นเอาน้ำฉีด แล้วก็จบ
เออ หยดไปกี่บาทแล้ว
ไอหยอดไปสิบบาท
เอ้า เหรอ สิบบาทก็ได้เหรอ
ไปสิ
เอาประหยัดจัง เนาะจะสิบบาทก็ล้างรถได้คันหนึ่ง เออ
จริงไหมล่ะ ถ้าเราจ้างที่บ้านก็ห้าสิบ อันนี้เราก็เติมน้ำมันขึ้นมาล้างที่โคกสี
ใครใครล้างที่ใครล้างที่บ้านห้าสิบอ่ะ
ก็อาดาดีน
อลาดินอ๋อ
ถ้าเติมน้ำมันมา
อลาดินคาแคร์
ถ้ามาล้างอยู่โคกสีก็ร้อยหนึ่งเติมน้ำมัน
<laughs> อะไรจะคุ้มหรือจะหมดเยอะกว่ากันเนาะ
เออ
อ๋อ อลาดินคาแคร์เหรออยู่
ใช่อาราดีนคาแคร์ วันนั้นไอเห็นเขามีแปลงด้วยนะอยู่ เขามีแปลงผัก
นั่นไงอยู่ ในชั้นน่ะ
เออ อะไรที่มันล้ำสมัย ยูยังอัดอยู่เหรอ
ใช่
อะไรอะไรที่มันล้ำสมัยเราจะลองก่อนใครเพื่อนเลยนะ
ใช่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยเนาะวันนี้
ก็ไม่ก่อนหรอกก็มีคนมาลองก่อนแล้วแหละเจ๊
เออ
กี่นาทีแล้วยู
สองนาทีกว่า
เล่นได้สามยูก็ปิดเลย
เหรอ
ให้ถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อล้าง กำลัง ปิดแล้ว
ยัง
ครบแล้ว
ยังบ่ฮอดสาม
เมื่อไหร่ไอเห็นเขาว่าซิโตเขาเตะมันจะเจอละ